สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมโค้ชพลคนอีสานสิพามาเฮ็ด คลิป จุลินทรีย์จาวปลวกครับ อ่า จุลินทรีย์จาวปลวกนี่เฮาสิเอาไปเฮ็ด เป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็เอาสิเอาไปเฮ็ดเป็นเชื้อ เห็ดปวกนะครับ อ่ะอุปกรณ์นะครับนี่ครับ จาวปลวกครับเป็นตัวสำคัญที่ว่าเมื่อนั้นที่ผมไปขุดมาเนาะ นะครับเพื่อน จาวปลวก แล้วก็ข้าวอันนี้เป็นข้าวข้าวเหลือข้าว ข้าวมันแสะแล้วนะครับไก่ก็บ่กินแล้วครับ อ่ากล้วยครับ ห้ำห้ำละเอียดห้ำหยาบอันนี้มีเครื่องบดอยู่ บดแล้ว ให้ไก่กินละก็เอามาเป็นส่วนผสม แล้วก็ ข้าวสารหน่อยนึง นะครับ อุปกรณ์ก็เป็นของที่เราหาได้แถวๆนี่แหละ ข้างๆบ้านนี่แหละ อันนี้กาแฟนี่บ่เกี่ยวเลยครับพี่น้องกาแฟ บ่ได้ใส่ครับ อันนี้มา เอามากินยามเช้านี่ยังเช้าอยู่ ขออนุญาตเติมพลังก่อนเด้อจะข้าวเด้อ นี่ครับภาชนะ ส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ผสม ให้เบิ้งเนาะ อ่า <coughs> จุลินทรีย์จาวปลวกเขาก็เอามาบดก่อนครับพี่น้องครับ ครับ เอาออกให้หมดเลยครับมัน มันหายากกว่ามันขุดยากครับอืม ครับพี่น้องครับนี่ครับ วิธีที่บดให้มันละเอียดง่ายๆก็เอาใส่ข้าวสารไปก่อนใส่ข้าวสารไป มันจะได้หยาบๆนี่ครับมันจะได้ ใส่มือเขานี่บด มันนี่ผมโอ้ยพี่น้องผมลืมน้ำเปล่าเลยครับบัดนี้เป็นยังครับ เดี๋ยวเติมน้ำเปล่าไปทีหลัง พี่น้องครับ บดครับบดให้ละเอียดครับ บดไปเลยครับพี่น้องบดไปเลยให้ละเอียดเลย เพราะว่ามันจะได้เชื้อมันจะได้เดินดีเนาะ ครับเสียงไก่เสียงหยังครับนี่ฮะแลนอยู่เต็มบ้านเลย บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศดีดีครับ ต่อไปเลยครับพี่น้องครับ อัน กล้วยครับใส่ไว้ทั้งเปลือกเลยครับ อ่าเป็นวัสดุ ตามท้องถิ่นครับบ่ได้ลงทุนเนี่ยลงทุนศูนย์บาทได้ครับนี่ จริงๆบางคนเขาก็ใส่น้ำตาลใส่ไอ้ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตแต่ว่าผมผมบ่ใส่เนาะ เพราะว่า ผมต้องการให้ ทุนในการผลิตนี่เป็นศูนย์นะครับ ต้นทุนการผลิตศูนย์เนาะ พี่น้อง นี่ครับ ผมเสียเอาไป เฮ็ดเป็นจุลินทรีย์สรรพสิ่งเนาะเป็นลูกบอลนะครับแล้วก็ เอาไปให้ปลากินก็ได้ครับ หรือเอาไปให้ไก่ไข่ผมนี่แหละครับกิน สำหรับมื้อนี้ผมสิเฮ็ดเป็นคลิปเอสูตรส่วนผสมของผมก่อนเนาะ ฉบับนี้เป็นฉบับโค้ชพลคนอีสานนะครับเฮ็ดเองเนี่ยบ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดเลยครับ บ่ได้ลอกเลียนผู้ใดเลย สูตรผลิตขึ้นมาเอง ต้นฉบับ บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับ ผู้ใด อ่าสิเฮ็ด ตามผมก็ได้ครับ บ่ได้หวงลิขสิทธิ์บ่ได้ คิดหยังครับเฮ็ดนี่คือว่าเป็น สาธารณประโยชน์ครับ ข้าวสวยครับพี่น้องบักหลายเลยครับอันเป็นข้าวแชะเนาะนี่ข้าวแชะโอ้โห เฮียครับพี่น้องเฮียข้าวเฮีย ขออภัยครับข้าวเฮียครับ กาแฟครับพี่น้องยามเช้าจักเทื่อครับ แซ่บครับแซ่บ อันกาแฟยี่ห้อหยังบ่ครับโอ้ย ก็ยี่ห้อที่เจ้ามักนั่นแหล้วพี่น้อง มักยี่ห้อใดก็กินเลยครับ อันผมมักยี่ห้อนั่นนะมอกมอกมอกนั่นนะยี่ห้อมอก ยำครับยำเขาไปครับพี่น้องครับยำเขาสวยไป ยำไปเรื่อยๆยำไปเรื่อยๆ ยำเขาสวยยำเขาสวยไป ยำเขาสวยไป นี่ก็ใส่ ข้าวเปลือกด้วยครับพี่น้องครับใส่อันข้าวสารครับ ไอ้ผมแม่นข้าวสารโอ้ยห้ำห้ำ ห้ำหยาบห้ำหยาบห้ำละเอียดครับ ห้ำละเอียดแล้วก็ผสมคลุกเข้าครับ ผสมคลุกเข้าไปครับ ผสมคลุกเข้า คลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ ครับ อันเฮ็ดจุลินทรีย์เจ้าเปลือกอยู่ จุลินทรีย์ อี เอ็ม อยู่เฮ็ดคลิปอยู่ โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ครับ เนี่ยผมก็สิปั้นปั้นเป็นกลมๆครับพี่น้องนี่ สูตรผมเนี่ยคือปั้นปั้นตากเลยเด้ ปั้นปั้น ปั้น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  ปั้นปั้นตากเลยครับ เอาละครับ ปับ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 
เป็นไรของ
ได้แล้วครับ
เนี่ย
พี่น้องครับนี่ครับ ลูกบอลครับไม่ต้องปั้นใหญ่เลยปั้นใหญ่พวกมัน มันจะ แบนนะครับ นี่ครับ ครับครับ ปึ๊บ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  นี่ครับ จิบจิบจิบ ที่ได้ประมาณเป็นสิบลูกอยู่พี่น้อง ครับ ที่ได้หลายอยู่ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั่นปั่นนะครับพี่น้องครับปั่นแน่นๆก่อนเลยนะมันบ่มันแน่นครับต้องปั่น บีบบีบแน่ครับจักหน่อยครับ สิเหนียวครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับ ไม่ถนัดครับเพื่อนครับ กำลังปั้นปั้นอยู่ครับ ครับ ทำสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆครับ ได้สิบเอ็ดลูกครับ
กินอะไรมันแปลกๆไงไม่รู้
เสร็จแล้วครับ จุลินทรีย์ อี เอ็ม
ถ้าคุณถามว่ากินอะไรมันแปลกๆกินแม่เหม็น
เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
โอ้ยยังสลัดอีก